Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีค่ะ พบกับอรนุชเลิศสุวรรณกิจ หรือมิหมีในรายการ Techsauce Podcast กันอีกครั้งนะคะ สำหรับครั้งนี้เนี่ยถือเป็นซีรีส์พิเศษค่ะ ที่เราจับมือร่วมกับ PwC Thailand นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะ ด้านที่ปรึกษาของโลกค่ะ ที่จะมาให้ความรู้กับผู้ประกอบการต่างๆ โดยตรง เมื่อการแพร่ระบาดของ COVID-19 เนี่ยกลายเป็นวิกฤตที่ส่งผลให้ทุกภาคธุรกิจนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากเลยค่ะ พร้อมกับมึนงงนะคะ จนหลายคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนดี ซึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มลงมือใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ เราควรจะทำความเข้าใจก่อนถึงปรากฏการณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็factor ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยรวมถึงการทำการตรวจสุขภาพของธุรกิจค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ดีเสียก่อนนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องรับมืออย่างไร ในโอกาสนี้นะคะ Techsauce จึงขอชวนทุกท่านค่ะมาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงวิธีการประเมินธุรกิจกับตอนที่ชื่อว่า ฟังเสียงธุรกิจทั่วโลกและตรวจสอบสุขภาพธุรกิจของเราในช่วง COVID-19 ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญคุณวิไลพร ทวีลาภพันทอง หุ้นส่วนสายงานที่ปรึกษาของ PwC Thailand กันค่ะ คือทางฝั่ง PwC เนี่ยก็มีกลุ่มลูกค้ามากมายนะคะที่เผชิญกับสถานการณ์ที่เรียกว่าได้รับผลกระทบไปทั่วโลกค่ะจริงๆในระดับ global regional แล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะอยากจะให้ทาง PwC เนี่ยช่วยวิเคราะห์ภาพรวมนิดนึงว่าภาคเศรษฐกิจไหนเนี่ยอันแน่นอนอย่างพวกสาย travel hospitality เนี่ยน่าจะโดนหนัก หรือว่ามีหรือภาคธุรกิจไหนอีก retail อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ ถ้าแบ่งวิเคราะห์ออกมาเป็น wave แล้วเนี่ย แรงกระเพื่อมตรงนี้มันรุนแรงขนาดไหนบ้างค่ะ
ก็คือว่าในของ global ต้องเรียนว่าก็กระทบเยอะเลยทุกประเทศทุกภาคส่วนธุรกิจเล็กกลางใหญ่จิ๋วยังโดนเลยนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้รายได้ค่อนข้างลดลงบางรายนี่รายได้เหลือศูนย์เลย ซึ่งก็น่าสงสารแล้วก็เลยต้องมีการออกมาตรการมาเยอะแยะcut cost ปิดกิจการนะคะ มีทั้งปิดแล้วก็ทั้งพักเพื่อดูทรงก่อนว่าจะไปยังไงต่อนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย จะเห็นว่าธุรกิจที่เป็นผลิตก็จะโดนเยอะ เพราะว่าด้วยความที่โลกเราตอนนี้มันเป็น ecosystem ไงมันมีการทำธุรกิจ cross border กันเยอะ เวลาประเทศหนึ่งกระทบก็คือกระทบไปหมด อย่าง auto กระทบก็รถก็ออกไม่ได้ อิเล็กทรอนิกส์กระทบปุ๊บมือถือรุ่นใหม่ก็จะออกไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าจะให้แบ่งว่าอะไรโดนหนักที่สุดนะคะ อันที่หนึ่งเลี่ยงไม่ได้ท่องเที่ยวและเดินทางโดนเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าคือมันหยุดเลยนะ มันหยุดทั้งสายการบินไม่ได้ โรงแรมที่เกี่ยวข้องท่องเที่ยวตอนนี้พังไปหมดเลย แล้วหลายๆประเทศเนี่ย GDP ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีสัดส่วนที่มาจากท่องเที่ยวเยอะนะคะ ก็ถ้าจำได้ตอนนั้นสมัยโรคซาร์สค่ะ ถ้าจำได้ตอนนั้นประมาณปี 2003 ใช่ไหมคะ สิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ย tourism เขาหายไป 70% เลยนะคะ ลองคิดดูว่าตอนนี้มันแรงกว่า มัน globally เลยเพราะจริงๆท่องเที่ยวเดินทางนี่โดนน่าจะหนักหนักพอสมควรอาจจะหนักที่สุดนะคะ แล้วก็อันที่สองคือธุรกิจอาหารและเกษตรกรรมนะคะ เพราะว่า มันยังผลิตอาหารได้ไหมบางประเทศยังได้แต่ปัญหาคือมันส่งออกไม่ได้ พอมันส่งออกไม่ได้อาหารก็จะเหลือกระจายเอาไปผลิตอะไรต่อไม่ได้นะคะก็เลยเป็นอันที่สองที่กระทบตามกันมา มูลค่าก็ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ เช่นกันถ้าดูจาก history ที่ผ่านมา ตอนนั้นมันมีเรื่องของไข้หวัดจำได้ไหมไอ้ H1N1 อะไรพวกนี้นะคะ ที่ตอนนั้นเนี่ยหลาย ๆ ประเทศเซไปเลยนะคะเม็กซิโกที่ผลิต US ก็ไม่ได้หมด ตอนนี้ก็ยังโดนเช่นกันอยู่นะคะ อาหารเกษตรกรรม แล้วก็สามที่พี่ว่าโดนหนักก็คือซื้อขายค้าปลีกนะคะ ก็จะเห็นว่าปิดกันไปเยอะ คือนอกจากไม่มีของขาย เพราะว่าทั้งของทั้งอาหารมันส่งออกไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่มีของเข้านะคะก็ แล้วจริงๆค้าปลีกนะจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่จะมีโควิดก็โดนอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยเซกันไปเป็นตลอด ของประเทศไทยเองก็ล้อธีมนี้เหมือนกันนะ ของเราเองต้องบอกว่า GDP บ้านเราเนี่ยมันมาจากท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันแรกที่โดนคิดเลยถ้าจำได้ตอนโควิดออกมาเนี่ย ของเราท่องเที่ยวไปก่อนเลย แล้วพอท่องเที่ยวไปที่เหลือก็ตามกันมาโรงแรมก็ไม่ได้ร้านอาหารก็ไม่ได้ ไกด์ทัวร์ตามกันหมดนะคะมันก็จะมีคนที่ว่างงานจากตรงนี้พอสมควรนะคะ แล้วก็ อาหารเกษตรกรรมเราโดนไหมเราส่งออกเยอะ เราก็ส่งออกต่อไม่ได้อีก ก็จะเห็นว่าปีนี้จะเห็นว่ามีผลไม้เยอะนะในประเทศเพราะมันส่งออกไม่ได้ยังมีทุเรียนนี่เต็มไปหมดเลยนะคะมังคุดเพราะมันต้องใช้การบริโภคภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์ของพวกนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ค้าปลีกก็โดนเช่นกันนะคะค้าปลีกก็มันโดนปิดห้างไปก็ไปต่อไม่ได้นะคะก็บอกว่าคือเรียนว่ากระทบเยอะแล้วก็มีความกังวลสูงมากจากหลายๆภาคส่วนธุรกิจ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีมุมดีๆเหมือนกันนะเพราะมันจะมีธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นถ้าสังเกตเห็นตอนนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นกันเยอะขึ้น อย่างเช่นธุรกิจที่อาจจะแอบแซวว่าดีก็คือเนี่ยพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพวกการพ่นฆ่าเชื้อ จะเห็นว่าเดี๋ยวต่อไปอันนี้จะกลายเป็น new revenue stream ขึ้นมาเลย เพราะว่ามันต้องมีการทำอย่างนี้บ่อยขึ้นเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยได้มาใส่ใจว่าจะต้องมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อตามห้างตามสถานที่ทำงานตามโรงเรียนนะคะ หรืออีเวนต์บ้านของเราเองเนี่ยต่อไปนี้มันจำเป็นละ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีการ launch service ใหม่จากคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกความสะอาดอยู่แล้ว เขาก็จะออกมาเพิ่มขึ้นนอกจากขายเจลอะไรเพิ่มขายหน้ากากเพิ่มเนี่ยเริ่มมีการทำเป็น service มากขึ้นว่า service ที่จะฉีดพ่นฆ่าเชื้อ service ที่แล้วตอนนี้มันทำเป็น routine ละอาจจะต้องอาทิตย์หนึ่งหลายรอบนะคะเวลามีคนเข้ามาทีเราก็จัดทีห้างนี่ต้องทำหนักแล้ววันละหลายรอบด้วยซ้ำไปเพราะว่าเพื่อจะให้เกิดความสบายใจกับผู้บริโภค ผู้ที่จะเข้าไป visit นะคะเพราะเทรนด์ตอนนี้คือจะเห็นว่าอะไรที่เป็นกลุ่มก้อน เราไม่อยากเราอยากจะลดการสัมผัสมันก็จะมี no touch ขึ้นเต็มเลย no touch payment แบบจ่ายตังค์แบบไม่ต้องหยิบตังค์ได้ไหมหรือจะไปกดลิฟต์แบบไม่ต้อง touch ได้ไหมใช้เสียงได้ไหมก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นอันที่จะ diversify ไปได้มากขึ้น แล้วก็เรามองว่าน่าจะเป็นอันใหม่ๆเกิดขึ้น นอกเหนือจากพวกฉีดพ่นฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เดี๋ยว automation ก็จะเยอะขึ้นนะคะเพราะเลี่ยงการที่ต้องใช้คนนะคะออนไลน์ต่างๆก็จะมาเยอะขึ้นพวกออนไลน์ entertainment ออนไลน์ education delivery อันนี้ปกติอยู่แล้วมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ delivery ทุกอย่างต้องสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ก็เรียนคุณมี่ว่ามี2มุมแล้วกันนะคะ negative อาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าก็เป็นโอกาสให้เราแบบคิดเรื่อง service ใหม่ๆนะคะ diversify ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้หนึ่งในสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือทำกันก็คือแน่นอนก็คือเรื่องลดเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะที่เป็นพวกบรรดา fixed cost ทั้งหลายเพื่อให้มีสภาพคล่องเนาะแต่ว่าคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดซะทีเดียวที่เป็นการเรื่องของลดค่าใช้จ่ายที่ทาง PwC อยากจะแนะนำค่ะ ทีเนี้ยคิดว่าควรจะในสภาวะสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นอกจากเรื่องของการ control cost แล้วเนี่ยเอ๊ะเราจะค้นหา หน้าน้ำใหม่มันเป็นเวลาที่ใช่หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่ควรจะทำเพิ่มสำหรับผู้ประกอบการในมุมมองของ PwC ค่ะ
ค่ะก็ลด cost เป็นอันนี้ที่เป็นกิจกรรมอันนึงแต่ว่าที่ว่ามี 2-3 กิจกรรมที่ต้องไปทำเลยนะคะลด cost เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า survive ดีกว่าว่าทำยังไงให้ survive ต่อก็คือต้องลด cost ต้องตัด fat ออกไปทำให้ lean ที่สุดซึ่งอันนี้เป็น number one เลยที่ต้องทำคือให้มัน go through สถานการณ์อย่างนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็อันที่สองที่ต้องทำคือ retain แล้วลูกค้าเราให้ได้ นะคะเพราะว่าลูกค้าเราตอนนี้เนี่ยคือไม่ใช่แค่พฤติกรรมเปลี่ยนแต่ความสามารถในการจ่ายเปลี่ยนมุมมองก็จะเปลี่ยนความกังวลก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลับมาดูธุรกิจเราเองนะคะว่าเอ๊ะเราเป็นธุรกิจอะไรเราเป็น B2B หรือเราเป็น B2C นะคะเพราะแต่ละอันก็จะมีมุมที่ต่างกันอย่างสมมติว่าถ้าเราเป็น B2B อย่างเงี้ยมาดูเลยว่า 80% revenue เคยมาจากไหนเคยมาจากไหนนะคะแล้วก็ต้องกลับมาดูว่าเราจะทำไงให้มันอยู่ต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเห็นหลายๆคนเลยค่ะเขา go above and beyond มากคือ reach out ไปเพื่อที่จะให้ลูกค้าอยู่ว่าช่วยเลยช่วยเต็มที่ช่วยเรื่องอื่นที่ไม่ได้เคย commit กันมาเพื่อช่วยให้เขาเนี่ย retain อยู่กับเรามันจะเป็นการซื้อใจกันนะคะแล้วก็ให้ความรู้ให้ข้อมูลให้ resource แชร์ resource อะไรก็ได้เพื่อให้ลูกค้าได้อยู่ไปได้เพราะลูกค้าเราอยู่ได้เราก็จะอยู่ได้เพราะ B2B จะเห็นตอนนี้ค่อนข้างเห็นคือว่าค่อนข้างจะมีคนที่จะมาดูแลลูกค้าเยอะเป็นพิเศษส่วน B2C อันนี้เนี่ยด้วยความที่มัน mass ขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็ต้อง communicate เยอะขึ้นนะคะ communicate ไปให้เห็นเลยว่าเราปรับยังไงเรามี service ใหม่ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นอีกข้อที่พูดถึงก็คือ service กับบริการใหม่ๆช่วงโควิดนี่แหละค่ะก็ยังต้องออกอยู่ดีนะคะว่าเรามีอะไรที่จะอัปเดตเขานะคะเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วก็อย่างเช่นจะเห็นว่าตอนนี้อย่างคนขายสุกี้นี่ก็ไม่ใช่ขายสุกี้แล้วซื้อสุกี้จากหม้อใช่ไหมก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดีหรือว่าธุรกิจโรงแรมซึ่งตอนนี้มันคนมันไม่เข้ามาพักนะ ก็จะมีว่าลองมาทานอาหารที่โรงแรมไหมอ่ะพักฟรีมันมีอะไรเป็นอย่างเงี้ยที่ยังออกมาได้เพื่อทำให้กิจกรรมมันดำเนินต่อไปได้แล้วก็ทำให้ลูกค้ามีกิจกรรมร่วมกับเรานะคะเพราะว่าถ้าไม่มีกิจกรรมร่วมกับเราเนี่ยตอนที่สถานการณ์มัน turn เรากลับมาเนี่ยมัน มันอาจจะหากลับมาหาเรายากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆอันที่2นอกเหนือจากที่บอกว่าต้อง survive ปุ๊บเนี่ยต้อง retain customer ให้ได้ อันนี้เป็น key เลยไม่ให้เขาหนีไปไหนนะคะ อันที่3คือต้องหา revenue ใหม่ อันนี้แหละค่ะที่ต้องคิดเยอะเพราะว่าคือในช่วงโควิดเนี่ยไม่ต้องก่อนโควิดพฤติกรรมมันเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วพฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าค่อนข้างจะมีข้อมูลเยอะขึ้นจากหลายๆโซเชียลมีเดียลูกค้าเขาก็จะมีความอยากได้ความมี expectation สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนี้นะคะต้องหาเลยว่าเราทำอะไรเราทำ product เราผลิตหรือเปล่าหรือว่าเราให้บริการเราทำร้านอาหาร เราทำกิจกรรมอะไรก็ได้เนี่ยเข้ามาดูเลยว่าอะไรที่ใหม่ๆแล้วเหมาะกับโควิดตัวอย่างเช่นนะเดี๋ยวพี่จะตัวอย่างเลยอย่างเช่นอย่างตอนนี้จริงๆเห็นเยอะเลยแหละเช่นอะไรที่เคยเป็นผลิตเนี่ยหันมาผลิตอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับโควิดนะคะอย่างผลิตเสื้อผ้าตอนนี้มาผลิตหน้ากากจริงๆมีบริษัทญี่ปุ่นรายหนึ่งบอกเนี่ยตั้งแต่เปิดกิจการมาในการผลิตหน้ากากรายได้ดีที่สุดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาก็ very interesting นะคะทีนี้ผลิตหน้ากากแล้วไงต่อก็ หันมาต่อยอดด้วยเลยไหมว่า ส่งเลยเพราะหน้ากากเนี่ยมันต้องใช้ไปเรื่อยๆนะน่าจะต้องใช้ไปได้อีกสัก12 24 เดือนด้วยซ้ำไปมันคงไม่หนีไปไหนนะคะก็อาจจะมาทำเป็นแบบฟีดไปให้เลยไหมหรือนำส่งหน้ากากมีหลายแบบนะคะหรือแม้กระทั่งร้านอาหารก็เห็นมาทำสูตรป้องกันโควิดมันอาจจะไม่ได้กัน 100% แต่ว่ามันก็สามารถเป็นลายใหม่ๆทำให้เรา engage กับลูกค้าไปได้เรื่อยๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจโรงแรม อพาร์ตเมนต์ก็เห็นมีการทำเป็นห้องให้ quarantine นะคะหรือว่าธุรกิจที่ผลิตแอลกอฮอล์ก็มาเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือหรือรถยนต์ที่ก็ยังเห็นแล้วว่ารถยนต์ตอนนี้ก็เริ่มให้บริการว่ามาเริ่มรับล้างฆ่าเชื้อนะคะก็ หรือขายเริ่มมาขายตู้พ่นรับพ่นตามบ้านขายน้ำยาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามันต้องคิดกลับไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ดูว่าเอ๊ะเราจะอยู่ไปได้ยังไงนะคะจะมีสวิตช์อะไรใหม่ๆออกมาเพื่อที่ว่าโควิดคงไม่จบ 100% นะคะเราจะได้มีไหล revenue เข้ามาเรื่อยแล้วก็สุดท้ายคือเรื่อง the new normal
ค่ะ
นะคะตอนนี้มีหลายองค์กรเลยที่เขาตั้งคณะเฉพาะกิจเพื่อคิดเลย ว่า new normal ในมุมเขาจะเป็นยังไงเพราะมันไม่มีใครตอบได้ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า new normal จะเป็นยังไงแต่ว่าต้องรู้ว่าในมุมเราเนี่ยให้ทำเป็น scenario planning เลยพี่อยากจะเน้นคำว่า scenario planning มากๆเพราะเป็นสิ่งที่องค์กรต้องทำตอนนี้ ทำไปเลยว่า worst case scenario best case scenario ทั้งแย่สุดดีสุดแล้วก็ในระหว่างทางมันก็จะมีแบบว่าหลายๆอันเกิดขึ้นลอง plan สิคะว่าถ้า scenario เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะอยู่ยังไงเราจะจบที่แบบไหนแล้ว new normal เราแปลว่าอะไรนะคะก็มีการตั้งมีตอนนี้ research paper เป็นที่ต้องการอย่างสูงว่าทุกคนอยากจะอ่านและอยากจะรู้ว่า new normal เราแปลว่ายังไงมี2มุมนะคะ new normal ในแง่ของการ ให้บริการลูกค้าสินค้าว่าสินค้าจะ diverse ไปไหมไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดฆ่าเชื้อโควิดหรือมีความใกล้ๆกันการ new normal ในแง่องค์กรตัวเองในแง่พนักงานว่าไม่ใช่แค่ลีนะคะตอนนี้ work from home เนี่ยกลายเป็น permanent ไปละบางคนบางที่ก็บอกว่า work from home ก็ แล้วก็ work นี่ก็อาจจะต่อไปนี้ก็ 50% ของ workforce ก็พอที่อยู่ในออฟฟิศประหยัดค่าเช่าอีกนะคะก็ไม่ได้จะต้องเช่าเพราะค่าเช่าสำนักงานตอนนี้ก็ค่อนข้างแพงที่อยู่ใน environment ที่มันใจกลางเมืองนะคะเพราะ new normal ตอนนี้มีการวิเคราะห์กันเยอะมากว่าแต่ละ new normal ของแต่ละองค์กรจะเป็นยังไง นะคะก็เรียนว่าสรุปนี่คือมันมี3เรื่องที่ต้องทำนะคะเรื่องของ survival เรื่องของ cost cutting แผนดีๆในเรื่องของการ retain ลูกค้าในเรื่องของการหา revenue ใหม่ๆนะคะแล้วก็สุดท้ายคือในเรื่องของ new normal ว่า new normal จะเป็นยังไงโดยใช้ scenario planning คิดหลายๆ scenario นะคะเราจะได้มีแผนตั้งรับถูกค่ะ
ค่ะ ทีนี้ มองว่าเศรษฐกิจยังไม่ว่าเรื่องนี้หลายๆคนน่าคิดค่ะ คือเพราะว่าเรายังไม่มีวัคซีนที่จะกลับเข้ามาในระยะเวลาอันใกล้นี้ถึงแม้จะมีข่าวนะคะที่ออกมาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ คนคาดการณ์ว่าไม่น่าจะถึงเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะอาจจะเกินถึง10เกือบถึง18เดือนค่ะคิดว่าตอนช่วงเนี้ยมันก็จะมีหลายๆภาคธุรกิจซึ่ง อาจจะมีฟื้นขึ้นมาบ้างแต่ว่าบางธุรกิจน่าจะกลับมาค่อนข้างยากค่ะก็เลย ทางฝั่งของ PwC มองว่า ภาคธุรกิจไหนเนี่ยแน่นอนน่าจะกลับมาช้าหนักมากๆผลกระทบในอย่างพวก Travel หรือเปล่าคะ
ใช่พี่ว่าอะไรที่ใช้ travel ไปอันนี้แล้วอันนึงอะไรที่มันต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ต้องมาอยู่ด้วยกันอ่ะ เช่นพวกคอนเสิร์ต หรือแม้กระทั่ง การแข่งกีฬาขนาดใหญ่ใช่ไหมคะที่ มีการจัดการแข่งขันอะไรพวกนี้ไอ้อย่างนั้นน่าจะกลับมาช้าเพราะว่าถึงแม้รัฐบาลประกาศให้กลับมาความไม่สบายใจจะสูงพอสมควรนะคะคนจะยังไม่กล้าไปเพราะมีความกังวลนะคะของบ้านเรายังมีของมาเลนี่เขามีที่เขาเป็นสถานที่ทำประกอบพิธีการทางศาสนานะคะที่จริงๆที่อันนึงมันเป็นสาเหตุทำให้มันมีการติดกระจายโควิดเยอะเพราะอะไรอย่างนั้นนะพี่ว่าน่าจะเป็นเฟสทีหลังเลยจนกว่าคนถึงจุดที่เขาสบายใจและกล้าไป
อืมค่ะ
เพราะตรงนั้นเนี่ยน่าจะเฟส อาจจะ18เดือนนะคะที่ถึงจะกล้ากลับมาแต่ว่าถ้าเป็น phase approach ไปตอนต้นเนี่ยเดี๋ยวเราดู reaction จากการเปิดห้างก่อนละกันนะคะว่าตอนนี้คนจะไปพวกพี่ว่าคนยังไปไม่ค่อยเยอะก็ยังมีความกังวลสูงอยู่นะคะก็ต้องให้เวลาไปอีกสัก14เพราะเวลาติดเชื้อมันต้องใช้เวลา วันอีก74วันนะคะก็คนห้างเนี่ยเห็นแล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าจะมีคนกลับไปเยอะไหมนะคะก็แล้วก็เฟสตรงกลางๆก็จะเป็นอะไรที่มันจำเป็นและเช่นพวกสถานศึกษาซึ่งยังจำเป็นอยู่นะคะก็ยังเห็นได้ feedback กันเยอะว่าเรียนออนไลน์ไม่ได้ super effective 100% นะคะ
ค่ะ เห็นทางฝั่ง PwC มีการเปิดตัวเครื่องมือค่ะที่ให้ธุรกิจเนี่ยเหมือนกับเช็คสถานะแล้วก็สุขภาพของการทำธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะอยากจะให้ช่วยเล่ารายละเอียดเครื่องมือตัวนี้นิดนึงแล้วก็เครื่องมือตัวนี้เนี่ย น่าจะไปช่วยผู้ประกอบการอย่างไรได้บ้างมันเป็น checklist หรือว่าเป็นsurvey form อย่างไรอะคะ
อ๋อค่ะค่ะเรามีพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มชื่อว่า COVID-19 Navigator นะคะ อันนี้เป็นเหมือนกันใช้เป็นตัวชี้วัดเป็น survey ซึ่งใน survey เนี่ยมันก็จะ cover ทั้งหมด 6 เรื่อง ครอบคลุมถึงการประกอบธุรกิจเกือบทุกเรื่องเลยในเรื่องของการความพร้อมแล้วก็ความพร้อมในการรับมือและกลับมานะคะ ซึ่งใน 6 เรื่องนี้เนี่ยผู้ประกอบการสามารถที่จะใช้วัดตัวเองได้ว่าเราทำเรื่องนี้หรือยังเราขาดแล้วเรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ก็จะมี 6 เรื่อง อันที่1นะคะจะเป็นเรื่องของพวก crisis management คือการจัดการกับโควิด แล้วก็การตอบสนองในภาวะวิกฤต เพราะจริงๆ ถ้าไม่ใช่โควิดก็อาจจะมีตัวอื่นก็ได้ อันนี้เอาไปใช้วัดได้เลยค่ะว่าเอ๊ะ สถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบยังไงเนี่ย เรามีวิธีการรับมือดีพอหรือยัง เรามีการสื่อสารไหม อันนี้เป็นเรื่องเอาไว้ไป checklist ได้ อันที่2เนี่ยเป็นมัน cover เรื่องของแรงงานละนะคะว่าความพร้อมของแรงงานของเราในการทำงาน remote เพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็น massive work from home คือ work from home แบบสเกลใหญ่มากในเวลาอันรวดเร็ว เพราะ area นี้ก็จะเป็นการเช็คเลยค่ะว่า องค์กรเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานระยะไกลได้ไหม ผ่านเครื่องมือเครื่องไม้ ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ได้ไหม effective แค่ไหนนะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องไซเบอร์เนี่ยความปลอดภัยไซเบอร์นะคะ อย่างเช่นมีการใช้เครื่องมือที่มันถูกต้องไหมนะคะมีการระวังภัยหรือเปล่าข้อมูลรั่วไหลได้ไหมก็จะเป็น area ที่2นะคะ area ที่3เนี่ยในเครื่องมือมันจะไปแตะเรื่อง supply chain ละนะคะ ซึ่ง supply chain ก็ถือเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เป็น manufacturing ก็จะแตะเลยว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ยมีระบบปฏิบัติการจัดการห่วงโซ่อุปทานดีไหม เราเป็น decentralized centralized กระจายวัตถุดิบยังไง เก็บ warehouse ที่ไหนนะคะ แล้วเวลามีโควิดมาปิดพรมแดนเดินทาง บางทีเดินทางข้ามจังหวัดยังไม่ได้ออกนอกประเทศไม่ได้เนี่ย เรามีมาตรการในการรับมือเนี่ยครบทุกแต่ละด้านที่จำเป็นหรือยังนะคะ ซึ่งก็เป็นด้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ แล้วก็ด้านที่4ที่เครื่องมือไปแตะคือเรื่องอันนี้เงินเงินทองทองและเงินกับสภาพคล่อง ซึ่งเป็น key เหมือนกันว่าเอ๊ะเรา มันเป็นเหมือนแบบเป็นการประเมินแบบจำลองทางการเงินเลยว่า หนึ่งคือ cash พอไหมอยู่ได้กี่เดือนนะคะ แล้วก็เรามีการวางแผนการเงินและสภาพคล่องเพียงพอกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในหลาย ๆ รูปแบบหรือเปล่า อันนี้แหละค่ะที่จะ scenario planning จะเข้ามาช่วยให้เราฉุกคิดนะคะเพราะด้านที่ 4 ก็จะแตะด้วย ด้านที่ 5 จะเป็นเรื่องภาษีการค้าละค่ะว่ายิ่งถ้าเราเป็นพวก cross border เนี่ยภาษีมีผลเลยนะคะ พวกภาษีแล้วก็พวก
ค่ะ
trade ต่างๆ จะได้มาดูว่าเอ๊ะเรามีการจัดการภาษีที่ดีพอไหมหรืออย่างเช่น อาจจะไม่ต้องแบบส่งออกแล้วแต่ว่า พนักงานที่เดินทางมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะถ้าเรามีพวก secondment มีชาวต่างชาติมีอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยมันก็จะมีผลเรื่องของภาษีต่อการย้ายถิ่นฐานย้ายกลับ การช่วย support อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ให้คิด แล้วก็สุดท้ายเรื่องที่ทูมันพูดถึงนะคะ จะเป็นเรื่องกลยุทธ์กับ branding นะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการทำให้เราฉุกคิดว่าเอ๊ะ กลยุทธ์เราเป็นยังไง เรารู้ยังว่า new normal จะเป็นยังไงนะคะ เรามีการ plan ไหม แล้ว branding รับมือเป็นยังไงนะคะ เพราะตอนนี้ branding ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคงไปเรื่อยๆ เพื่อให้เรามีกิจกรรมกับ user ตลอดเวลานะคะ ก็ 6 ด้านของมี่ก็เอาไปใช้ได้เป็น free tool เลยนะคะ อยู่ในเว็บไซต์ที่จะสามารถเข้าไปโหลดแล้วก็เอามาเป็น checklist แล้วจาก checklist เนี่ยค่ะ เอามาทำเป็น action plan ได้เลยนะคะ ที่จะเอาไว้ให้เราดำเนินการต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้มีชอบตรงคำนี้ค่ะคำว่าการ plan เรื่องของ worst case scenario แล้วก็ best case หรือจะเป็นแบบ medium นะคะแบบกลางๆเนี่ย
ค่ะ
เรา คือเผอิญในถ้าองค์กรหนึ่งเนี่ยมันมีหลายหน่วยงานนะคะเราควรต้องเรียกประชุมผู้บริหารให้เห็นภาพตรงกันไหมคะว่าเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะดูแลแค่เรื่องการเงินบางคนดูแลแค่ยอดขายบางคนดูแลในเรื่องของ ระบบที่ทำเรื่องของ Product ออกมา เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเราควรจะต้องหยิบเข้ามาแล้วก็มาเห็นร่วมตรงกันว่าทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวยังไงในแต่ละ scenario ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆ อันนี้ต้องเป็น cross functional เลยนะคะ เพราะมีผู้ถูกแต่ละคนก็จะมี
ค่ะ
role ตัวเอง เขาก็จะดูในเชิงลึก แต่พอเป็นการ planning ปุ๊บในเชิงลึกไม่ได้ละเราต้องการเชิงกว้างก่อน แล้วก็เป็นเชิงกว้าง เพราะแต่ละเรื่องสำคัญกันไปหมดเลย เช่น สมมติว่าเรา plan worst case scenario ว่าขายไม่ได้เลย <laughs> ศูนย์ ยอดขายศูนย์ไปอีก6เดือน แปลว่าอะไร แปลว่าต้องไปปรับกำลังคนไหมเรื่องของการสต็อกวัตถุดิบ ในเรื่องของลดสายการผลิต ในเรื่องของ warehouse นะคะ หรือถ้าเกิดเราขายได้สัก 50% หรือเราขายได้เกือบจะปกติ เพราะมันคงจะไม่ปกติ มันเลยต้องเอาผู้ที่เกี่ยวข้องอะนะคะ ของทั้งองค์กรเข้ามา เพราะนั่นจริงๆปกติที่เรามักจะแนะนำคือทำเป็น cross functional ตอน plan คนเดียวไม่ได้ <laughs> ต้องมา plan แล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบไปร่วมกันเลยว่า แปลว่าจะปรับตัวยังไง แปลว่าจะปรับ workforce ยังไงนะคะ แปลว่า workforce เนี่ยจะให้กลับมาร้อยไม่ให้กลับมาร้อย เพราะจริงๆแนะนำว่าต้องทำแล้วทำไปก็ต้องทำไปคิดไปทำไปประเมินไปนะคะ แล้วก็ปกติจะไม่ค่อยทำครั้งเดียวนะ เพราะสถานการณ์มันปรับจริงๆ เราทำให้เรามี base ก่อนว่าอันนี้คือ base ที่เป็น scenario planning ของเรา เสร็จปุ๊บเนี่ยให้จับตาสถานการณ์ทุกวัน เพราะมันเปลี่ยนจริงๆ พอจับปุ๊บแล้วกลับมาดูซิว่าไอ้ scenario planning ของเรามีอะไรต้องขยับไปบ้าง แต่เราต้องมีการ plan เบื้องต้นก่อน แล้วจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ get ให้ทุกคนออกมาอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ห้องต้องใหญ่นะ แล้วก็หรือว่าอยู่ใน conference call จะได้มีการ brainstorm กัน ใช้อันนี้ได้เลยนะคะ ใช้พวก COVID Navigator เป็นตัวช่วยfacilitate เราด้วยการเอาคำถามที่อยู่ใน questionnaire เนี่ยขึ้นมาถาม ขึ้นมาคุยกัน ในห้องได้เลยนะคะ
อืมค่ะแปลว่าก็คือทุกๆมันเรียกก็มี war room แบบว่าง่ายๆ
ใช่
คือที่ที่
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมอืมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะทีนี้อยากจะให้คุณวิไลพรช่วยฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยโอเคแหละสำหรับขออาจจะขอแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะผู้ประกอบการขนาดเล็กนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการขนาดใหญ่ค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าจะ ตอนนี้มันเป็นเหมือนกับ เรา2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นสถานการณ์แล้ว ถ้าเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก cash flow กำลังใกล้จะหมดเนี่ยเราจะทำอย่างไรดีนะคะ แน่นอนมันอาจจะมี soft loan ให้เข้าไปกู้หรือว่า แต่ว่ามันควรทำอะไรได้อีกในระยะเวลาอันแบบ short term ตรงนี้เพื่อให้ขยายรันเวย์ตัวเองออกไปได้ค่ะ แต่ถ้าผู้ประกอบการรายใหญ่อาจจะมีรันเวย์ยาวอยู่ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดของคุณวิไลพรที่มีให้กับ2กลุ่มนี้คืออะไรคะ
พี่ว่าเอารายเล็กก่อนละกันนะคะ เพราะว่ารายเล็กเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีถังที่ใหญ่ คือรายเล็กตอนนี้ต้องหาทางคือ stop เลยนะ stop เลย คือเก็บ cash ไว้ให้ได้นานที่สุด นะคะ ซึ่งคำ stop นี่น่าจะมีหลายอย่างว่าตัดเงินออกอะค่ะ กลับเข้ามาดูเลยว่าตอนนี้ fat อยู่ตรงไหน เอาออกไปให้หมดค่าใช้จ่าย expense ตัดทุกอย่างนะคะ ไม่มีการใช้นะคะ ก็คือมีแค่ก็คือ จ่ายเงินเดือนคนแล้วก็เลี้ยงไปให้ธุรกิจมันต่อไปได้แต่คงไม่100%อันที่สองก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองมาดูซิว่าเรามีเขาเรียกว่าเป็น cash facility แต่ละองค์กรจะมี cash facility ของตัวเองก็คือวงเงินต่างๆของธนาคารนะคะ แล้วเรามีหลายธนาคารหรือเปล่า ลองดูซิว่า cash facility เราเนี่ยจะสมมติถ้าในกรณีที่ cash มันไม่มีเรามี facility นี้อยู่ได้นานแค่ไหน plan ไว้เลยนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่ามันมีในคนที่อยู่ใน ecosystem เราเนี่ยมันมี relationship ไหมที่เราจะลองไปพูดคุยแล้วก็ต่อรองดูอย่างเช่น ในกรณีของพวกเจ้าหนี้นะคะลองดูซิว่ามีการพูดคุยกันยืดขึ้นออกไปอีกได้ไหมนะคะ เพื่อลด cash เพื่อลดการที่ cash ออกไปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีตึกค่าเช่าตึกตอนนี้ก็มีการต่อรองกันเยอะพอสมควรนะคะ ว่าเราลดลงได้ไหมนะคะ หรือว่าขยายการชำระ ค่าเช่าออกไปก่อนนะคะ แล้วก็รวมถึงดูซิว่า business partner เราตรงนี้เนี่ยที่ทำธุรกิจร่วมอยู่กับเราเนี่ยเขาช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ ก็หลักๆคือพี่ว่าต้องหยุดเงินออกไปนะคะ แล้วก็ revenue ก็ต้องหาเข้ามาอยู่ดีนะคะ เพื่อให้เพราะว่า cash มันก็มาจาก revenue ที่เข้ามาหัก expense ที่ออกไปนะคะคนจริงต้องทำหลายกิจกรรมนะคะอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมเดียวนะคะ ที่ต้องทำประกอบควบคู่กันไป เพื่อให้ cash มันอยู่ไปได้ให้นานที่สุดนะคะจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่พี่ว่าต้องรู้เลยนะว่าเราอยู่ได้อีกกี่เดือน ต้องคำนวณให้เป็นนะคะว่าจาก
อืมค่ะ
cash ตอนนี้จะอยู่ได้อีกกี่เดือน ด้วย fixed cost ที่มันมีอยู่ เพราะว่า 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือน แล้วเราจะเห็นเองว่า action ที่ต้อง take เนี่ยมันคืออะไรนะคะ
ค่ะ
สำหรับรายเล็ก รายใหญ่จริงๆ recommendation คล้ายๆกันยังต้องดูให้เป็นอยู่ดีนะคะเพียงแต่ว่ารายใหญ่กิจกรรมเยอะขึ้นก็คือตัดค่าใช้จ่ายที่มันเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ คือ pause แล้วกันนะคะ pause ไปยาวๆก่อนแล้วคิดเยอะๆนะคะ แล้วก็มีการ negotiate เพิ่มนะคะกับเจ้าหนี้ของเรา กับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างตึกนี้จะเป็นตัว top hit เลยที่มีการ <laughs> negotiate กันพอสมควรนะคะในเรื่องของการตัด expense แล้วก็ลด cost ก็คงต้องทำอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าอย่าลืมว่าลด cost มันมี2อย่างคือเราลด fat หรือว่าเราลดกล้ามเนื้อของเราลดให้ถูกจุดนะคะเพราะถ้าลดผิดจุดที่ว่าตอนหลังจะมีปัญหาตามมาทันทีถ้าลด fat โอเคแต่ถ้าลดไปลดกล้ามเนื้อปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นไปลดคนที่เป็นคนสำคัญของเรานะคะลดกิจกรรมสำคัญอันนี้อาจจะไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องลดที่ถูกจุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาว่าจะรันต่อไม่ได้ตอนเศรษฐกิจมันกลับมานะคะหลักๆก็ cash แต่ cash กับคนนะถ้าถามพี่ว่า cash ก็สำคัญแต่คนก็สำคัญด้วย cash กับคนต้องไปคู่กันนะคะแล้วก็
ค่ะ
plan ให้ดีต้อง plan ให้ดีว่าอย่า panic จนเราทำอะไรไม่ถูกค่ะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ต้องการสติสูงมากเราต้องคิดให้เยอะคิดพอๆกับทำเลยนะคิดปุ๊บแล้วก็ทำแต่ต้องคิดให้เยอะกว่าเพราะต้องตามข่าวตลอดเวลาเลยว่าตอนนี้จะเปลี่ยนยังไงโลกเป็นยังไงนะคะแล้วจะกระทบเราแค่ไหนนะคะแปลว่าต้องรู้จักองค์กรตัวเองด้วยนะคะ
และนั่นก็คือบทวิเคราะห์นะคะทั้งปรากฏการณ์ factor ภายนอกนะคะแล้วก็การตรวจ สำรวจสุขภาพต่างๆขององค์กรของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในตอนถัดไปนะคะกับฝั่งของ PwC Thailand นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการจัดการบริหารนะคะในเรื่องของ Finance โดยตรงเลยนะคะกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีตอนพิเศษอื่นๆอีกทั้งการจัดการด้านภาษีการดูแลคนของเรานะคะให้รับมือกับเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรเพราะเชื่อว่า วิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้จบเพียงแค่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะแต่มีคนพูดคุยกันว่าอาจจะต้องยืดเยื้อยาวนานจนกว่าวัคซีนจะมาเลย12เดือนหรือ18เดือนนั่นแปลว่าเราต้องเตรียมความพร้อมนะคะรับมือตรงนี้ให้ได้นะคะดังนั้นนะคะอย่าลืมติดตามกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในซีรีส์พิเศษครั้งนี้กับ PwC Thailand และพบกันใหม่อีกครั้งสวัสดีค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.